มาครับวันนี้ผมจะมาพามาเล่นสายตีโง่ๆนะ คือบันอย่างเงี้ยสายตี กับสายหลบอ่ะมันวัดกันเลย หลบอาจจะตึงก็ได้ตอนนี้แต่ผมจะไปเล่นสายตีนะมันวัดกันนะว่าจะหลบตึงหรือจะตีตึง ก็คือถ้าคุณตัดหลบตันตีก็ตึงนะ ซึ่งผมเลือกที่จะเล่นสายตีนะ ตาเนี้ย หลอดสติ๊กกี้ถ้ามันเล่นดีๆมันตึงเลย ต้องระวังไว้พอสมควร เราได้สร้อยเลือดมานะไม่น่าแพ้หลบหรอกมั้งผมมีสร้อยนะเว้ย ไม่ใช่มีสร้อยดิคือตัวนี้มันไม่น่าแพ้สายหลบอยู่แล้วต้นเกม ต้องได้เปรียบ แพ้เนี่ยเรื่องใหญ่เลย นี่ดวงดีครับ ADK Boost นี่ตัดหลบได้มาหนึ่งแล้วนะโอเคนะขออนุญาตซาวเบาไปหนึ่งนะผมปวดฉี่สักครู่เข้าน้ำเร็ววะ ปุ๊บเข้าน้ำ โอเคครับผมมานะครับผมแพ้มาโอ้ซื้อของไม่ทันด้วยหนึ่งเราจะโดนมันเสียหรือเปล่า พลาดนะไม่ซื้อของโอ้ยมันเอาฮิวมาแบกผมน่าจะแพ้นะ2ฮิวแพ้นะ จบไม่ไหวโดนมันไป2 damage ไม่คุ้มยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกเลย ไม่น่าไปเข้าห้องน้ำเลยผมโคตรพลาด พลาดจัดที่ไปเข้าห้องน้ำ โอเค ผมว่าเรากำไข่มาเนี่ยแล้วเดี๋ยวเรา ไปซิ่งดาบ อันนี้ เฮ้ย ลืมหยิบครับลืมหยิบเมื่อกี้ ตัดนิ้ว ดาบครับ ดาบอุ้ยไม่ทันซื้อไม่ทันครับโอ้แพ้นะเพราะว่าดาบมัน โอ้มันซื้อดาบโอ้ไม่ทันว่ะแพ้ว่ะคุณ โดนมันไปโดนมันสอนมวยไปหนึ่งที ซื้อ skill ไม่ทัน พอไปห้องน้ำมา คีมันแน่นกว่าต้องยอม โอ้สิ่งเลยอย่างนี้ พี่ทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไง โดนแบบ4 damage ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราของฮิวอ่ะมีก็ของฮิว ของฮิว ได้มาพอดีเลยของฮิวอ่ะมานี่หน่อย ดวงจะมาก็มาเลยนะ ได้กับบินลักเก็ตมาทีนี้เราก็ ถ้าเราไม่แพ้เลยเราก็จะ loop infinity heal ตรงนี้แล้วเดี๋ยว อีกอันนึงน่าจะเอาเป็นตังค์นะผมว่า เพราะว่าแค่นี้มันก็ช่วยชะลอเลือดเราได้เลย อีกอันนี้ก็ขอตังค์ จุกๆไม่เอาละ อันนี้ เราซิ่งเนี่ย ต้องรีบขึ้น skill เดี๋ยวจะไม่ทัน ตอนนี้มีคนเล่นฮิวเดี๋ยวต้องตัดฮิว คีบูท ระหว่าง Vanguard attack กับ attack boost อะ ผมดูก่อนว่าไอ้นี่มันจะเหลี่ยมผมไหม แต่ผมเชียร์ attack boost Vanguard เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ เน้นตีแรงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนูจะแพ้ซะแล้ว โอเคตานี้ต้องตัดฮิวครับเพราะว่าเดี๋ยว มันจะตีไม่ลงเดี๋ยวถ้าเฮดมันขึ้นอย่างนี้ผมกลัวเบิร์ดไม่ตายตัดฮิวด้วย ยิ่งในพวกเลือดเยอะๆต้องระวังไว้หน่อย ไป ซื้อของต่อ ไม่เอาโอ้ยดาบจะตันแล้วดวงเราดูดเหมือนกันนะ skill ทำมันเล่นนะ ขวา คีดาบ คือผมจะเน้นที่ ATK Boost กับเนี่ยครับ ไอ อะไรวะ เฟอร์เวทเฟอร์เวนเฟอร์เวนมาวิ่งมาแวะดาบคีอ่ะคุณ คือในดิสเขาเรียกกันดาบคีดาบคี <laughs> เราจะอ่านภาษาอังกฤษให้มันยากขึ้นทำไมใช่ไหม เดี๋ยวเจอมิลเลอร์ก็ต้องเอาดาบหักมาถ้าอยากชนะมัน โอเค ร้อยได้ฮิวหรือเปล่าไม่ได้ฮิวนะโอเค ดาบดอทบูทครับหยิบแซมมาแล้วเพราะว่า เผื่อลุ้นหลบ พวกเดียวกันนะส่วนนี้ก็เป็นตัดหลบอยู่แล้ว 100% ขออนุญาตไปส่องเรื่องตัวนี้ก่อนนะเรื่องเท่าไหร่โอเคยังไม่ต้องกำไข่อะไรมากมาย ไม่อยากจะกำไข่ตอนนี้เพราะว่าไอ้ HP Steel ก็ตังไปลงอย่างอื่นก่อนนะจะได้ขึ้นบันทัน หรือจะเอาเลยดีกว่าคิดหนักเลยที ต้องดันคีขึ้นละอีก2วันนะดันคีขึ้น จะได้เผื่อมี ลุ้น skill rare คีนะ โอ้โหหนักเลย เอามันไม่ลงจริงเหรอวะ โดนนี้ ขวาน ดาบไป มาแบกที่ไหนเนาะ โอ้ขวานต่อเลยใส่สุดเลยเนี่ย โอ้โหเลย สุด เหลือสัก200ไหมเอาไว้รีผมว่า เดี๋ยวตานี้เราเจอใครเราวนไปเจอคนแรกใช่ไหมคนแรกคือใครอ่ะ GR ไอคนนี้อ่ะโอ้โหสบายปล่อยเลยปล่อยจอย ชนะแน่นอน โดน นี่จะเล่นฟูลี่ลีดอ่ะโดน ตานี้มันต้องดาบคีไว้น้อง น้องไปฟูโรฟูลี่เลยนะ ดาบคีโง่แหละตอนนี้ ยังไงก็เกิด ยอดคีครับดันขึ้นมาตื้อ ดันหน่อยคีขึ้นโอเคเราเจอใครผมดูเราจะได้ใส่ เจอ M A M A T U นะ M A ใครวะ M A หมอนี่ แล้ว T U อ่ะเราผมว่าเราดองได้ครับเราดองตรง M A แล้วเราไปใส่ตรง T U นะเพราะมันเป็น Heal A M A น่าจะผมว่าผมน่าจะไหว ไม่ไหวก็โดนมันเทียไป3 damage โดน เรียบร้อย ตอนนี้เราต้องวัดกับคนนี้ละ แข่งกันตึงนะตอนนี้ วัดไป แข่งกันซิ่ง ต้องดูแล้วว่าใครจะซิ่งได้แบบเฟี้ยวฟ้าวกันมันเอาอะไรมามีบรรยากาศยังไม่มีโอเค โปรเจคเตอร์ไม่ใช้ เป็นไปได้ผมอยากได้เงิน ขอเงินอีกได้ป่ะ หินซาตานนี่ก็น่าใช้นะผมว่า เอามา การลื่น แต่ เลือดเรายังไม่ลดเลยเราปล่อยให้มันตีเราอีกรอบนึงไหม ผมเจอไปต่อไม่รู้เลย โอ้ ซ้ายก็รักขวาก็เลิฟอ่ะ เห็นเคบุ๊ก ของเด็ก ต้องเอาก่อน ดูว่าจะไหวไหม ขี่เราแน่นกว่า ใจจริงอยากแพ้ครับขอแพ้อีกรอบนึง แต่ไม่เป็นไรครับคือถ้าเดี๋ยวมันก็จะดูดเลือดเราแล้วผมก็ คล้ายๆคาง โอ้ยไม่แพ้แล้วดิอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้พวกนี้เลือดน้อยเรามันก็จะลดเลือดเราอัตโนมัติเองนะฮะ แล้วเราก็ได้ตังค์ แต่มันเล่น ไอ้น้องซื้อทันเหรอวะของ เราน้องซื้อไม่ทันนะ มันเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวผมจะตัดเลยตรงนี้ เราไม่หยิบแล้วนะฟูรี่แท็ก น่าจะเล่นปิดเกมก่อนทีนี้ ขวาครับ โอ้ กลางอีก เดี๋ยวตัดหลบต่อ เอาเจอแล้วเอาพี่ลงหน่อยไว้น้องไหวปะไหวไหม เฮ้ยแล้วมันไหวจริงไงพูดเล่นเฉยๆบ้าโอ้โห พูดเล่นเฉยๆครับพี่ ไม่ไหวได้ยังไงมันขึ้นอะไรมาเนี่ย โอ้ตื่นเลย อัดตอนแรกแบบซึมๆอยู่โอ้โหตาตื่นเลยอย่างงี้ ทำงี้ได้ไงวะ โอ้ไม่ไหวต้องใส่สุดเลยวะ เอานี่มาเมจิคีออฟคอมโบโอ้ยเฟเลตนะ ดันครับดันดัน พีครับเอามากันมัน ไปครับแอนต่อ เอา เข้าไป เอาอะไรดีมีแวนการ์ดแล้วจะเอาเมจิคีไหม ซึ่ง ผมจะไปจีแบทเทิลแบบแรมเพจก่อน ไปแบทเทิลสตาร์ทแรมเพจ โดนซะ อีกคนไม่จีเคียไม่ใช่ ช่างเถอะ เหลือแค่ดาบอีกอันถ้าหาเจอ แรงๆ นี่ได้ตังมาโอ้ยฟินเคตัดหลบไปตอนแล้วดันต่อดันมันต่อ แท็กมิดครับ เท่าไหร่แล้วเอ่ยตรงนี้ ยังเดิมๆแสดงว่าไปแวะ บันอื่น skill อื่นอยู่นะ โอ้ส่วนคนนี้เลทแน่นๆนะแน่นปึ๊กเลยขอดูเวลมันหน่อย น่าจะเล่น HP ด้วยนะคู่กัน ผมอาจจะโดนมันเก็บหรือเปล่า แต่ถ้าเราเก็บมันได้ก่อนก็โอเคนะถือว่าดับฝันเลย ไม่รู้เราจะไหวเลย เรียบร้อยครับโดนสายตีเพียวเกียร์ไป ดีนะเราไหวมันนะไม่งั้นก็คือถ้าปล่อยมันรอดไปอีกโอ้ยสู้ยากแล้วนะ เพราะมันจะเกิดยาวเลยทีนี้ โอ้ยไม่กัด ดาบหักดีกว่าเน้นดาบหักเลยเดี๋ยวเอาเลือด เพิ่มเลือดมันหน่อย เริ่มตัดเฮดแล้วนะครับมีคนเล่นเฮด เล่นไซเคิลลูปด้วยนะกัดจะลูป ตัดเฮดทิ้งไว้เลยอย่างนี้ โอเค ที่เหลือเราจะไปเล่นเราจะเริ่มตัด skill แล้วนะคัดๆเลย เพราะว่าเราดันพอสมควร พวกดัน โดน ไม่ดันไม่ได้เล่นแล้วจะเคิลลูปน้องอ่ะโดนที่ดับฝันเลยนะน้องขอโทษทีอะ โทษทีนะ ตัดนิ้วก่อนครับ ดาบหักเพิ่มครับดาบหักเพิ่ม เจอแล้วครับ Key Battle Start เลย เอานี้ดีไหมเนี่ยไม่เอาครับเราไม่เอาที่ของอ่อน ก็ มา ที่กันตามน้องเดี๋ยวที่ผมกักดาบหักไว้เลย เดี๋ยวเรากักไว้นะเหลือแรงกาอีกหนึ่งครับแล้วก็เมจิคีนะผมไม่เอาวอลคามานะเราเน้นเมจิคีเลย เน้นให้มันคีโหเกือบแพ้ดิ อะไรครับเนี่ยเราโดนเลย ทำเป็นเล่นเลย สแปมมาแรงอยู่นะ นี่เราไปโดนสายหลบเก็บซะแล้วอะ หลบเลทอะไรไม่รู้ อุ้ย Holy Explosion Holy Explosion ครับ เดี๋ยวเอาเลย เอามาตัดพวก HP นะเดี๋ยวถ้าเจอ HP สไตล์เดี๋ยว HP สไนอยู่เราต้องไปหาเพิ่ม โอ้ไม่ไหวนะสาย HP ครับจะมาสู้กับดาบคีโง่ๆผมได้ยังไง ตัดหลบสตันแล้วเราไม่กลัวตัดฮิวก็สตันละอีกนิดเดียว หาแบบที่เหลือแค่หาเลย กักไว้ มันใช้ไม่ได้เลยนะอันนี้ ขึ้นม่วงๆนั้นๆเดี๋ยวตัด เรียบร้อยเฮดไม่ทันขึ้นหรอกน้องโดนพี่ดิ โอ้ย ทันนี่ต่อไป บีหาคีย์ครับคีย์สกิล คีย์แบทเทิลเลย ไม่ใช่มีแบทเทิลผมติดพูดคีย์แบทเทิลเนี่ยแบทเทิลสตาร์มันชอบเปลี่ยนชื่อนะประเด็นในเกม โอ้เจอบ่อยจังนะอันเนี้ย หรือเอาดิ เอาไปเกมเลยจบแล้ววะ หาไม่เจอ ของบางอัน เรียบร้อยตายเกิดมาก็ไม่ได้ช่วยนะ ไปเห็นไหม วัดกันเลยนะ บันกันนี้ แอทแทกตึงมากครับ สายแบบแอทแทกคีย์ ลั่นๆเลย ใครนะ ตีเฮดนะ ตีเฮดนะ เฮดมาลั่น ดันบัน ให้มันหนึ่งดาวโอเค โอ้เป็นไงล่ะ 3,000 กว่าแล้วอะเป็นไง <laughs> เจอซาตรังเข้าไปเน้นตังโต๊ะ <laughs> โดนพี่น้องแต่ดูดิปึ๊บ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 จะหลบเหรอไอ้น้อง เราจะสักเท่าไหร่กันเชียวว่าหลบน้องนะฮะ พี่ตัดหลบตันเว้ยโอ้โห ยังมาหลบแข่งกับพี่ ไอ้ดูดิโอ้โห ได้เลเวลบันไป11เลยว่ะไอ้หนุ่มคนนี้ บล็อกเคาน์เตอร์ทองเลยนะ <laughs> ไม่มีรีบาว โดนสวนยับ โอ้โหฟังเลยนะคือ ผมกลัวนะเมื่อกี้ดีแล้วเราเก็บมันได้ไม่งั้นมันไหลยาวนะ อันตรายมากครับยิ่งปล่อยมันอยู่นานดูดิ ตังมันโคตรเยอะเลย แล้วเล่นเป็นนะแต่ว่าไม่เจอฮิว โลภจัด หรือดวงไม่ดีอันนี้ก็ไม่แน่ใจมาผมอธิบายก่อนเราจะดูยังไงว่าตานี้บันดาบคีตึงแบบตึงเปรี้ยนะก็คือ สังเกตง่ายเลยครับคือตาเนี้ยไม่มีฟีดไม่มี ulti ไม่มีฟีดกับไม่มี ulti นะครับมันเลยตึงนะ ไม่มีฟีดไม่มี ulti ถ้าตานั้นมีฟีดเนี้ยแต่มี haste เนี้ยอาจจะเอามาล้างกันได้แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะตึงเท่าบันตรงนี้หรือเปล่า เพราะว่าตาเนี้ยมีทั้งดาบมีทั้งชิมี haste เนี้ยตึงสุดเลยแต่คือถ้าตาไม่มีหลบอ่ะคุณเจอ skill อะไรก็ตามนะแบบมันจะดีแค่ไหนก็ตามนะแต่ว่ามันอยู่คู่กับตัดหลบยังไงคุณก็ต้องตัดหลบนะเป็นบังคับเลยนะไม่งั้นถึง skill คุณจะแรงแบบ โอ้ฟ้าประทานยังไงก็ตามโดนหลบก็แพ้อยู่ดี เพราะฉะนั้นต้องตัดหลบให้ตันนะ คือมาวัดเลยว่าตาเนี้ย คือถ้าหลบตึงก็เล่นเก่งไปเลยก็การสายดาบได้แล้วแต่ว่าเขาจะตัดหรือเปล่าถ้าหลบก็ต้องถ้าคุณไปเล่นสายหลบใช่ไหมคุณก็ต้องตัดคีครับตัดคีตันตัดดาบตันถามว่าเอ้าเราเล่นหลบแล้วทำไมต้องตัดดาบตันในเมื่อแบบหลบมันชนะดาบอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือถ้าสมมติไอ้คนเล่นดาบอะมันตัดหลบเราตันใช่ไหมเราก็แพ้ครับผมเคยละ เราไม่ตัดดาบเลยแต่แบบ หลบแน่นๆเลยนะแต่มันตัดหลบเราตันนะโดนมันเจาะเข้าเลยเราก็แพ้ ก็คือมันตีมาเราไม่ได้หลบ <laughs> ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นต้องตัดดาบหักด้วยคือบางรอบมันจะตีสะดุดอะไรเงี้ยมันจะได้เบรกให้เราฮิวขึ้นมาหน่อย ซึ่งไม่ใช่ว่าแบบ ตานี้แบบมีบัมอย่างนี้แล้วแบบคุณไปเล่น เจอดาบคีแล้วไปเล่นหลบแต่ว่าไม่มีฮิวเงี้ย ไม่มีบันฮิวไม่มีบันโล่เงี้ยอย่าไปเล่นนะ ตาที่มีพิษอย่าไปเล่นหลบแบบมีเอาพิษมีอันติอย่าไปหาเล่น มันเล่นยากครับยิ่งคือถ้ามีพิษอย่างน้อยต้องมีโล่ ถ้ามีอันติต้องมีบันฟีดอยู่คู่กันถึงจะไปแบบแอบไปแซมหลบได้นะ แต่อย่าบิ้วเป็นบิ้วหลักเลยมันเล่นยากครับ ใช่ประมาณนี้ครับ บันอย่างนี้จำไว้เลยครับดาบคีตึงสุด ไม่มี ผู้เบงวะ ไม่มีฟีดไม่มีอันติ ดาบคีตึงตึงเปี้ยครับ แต่มันก็ต้องสองแง่สองง่ามนะคือถ้าตานั้นไม่ใช่มัน ดาบสองคมคือถ้าตานั้นนะ เราตัดหลบไม่เต็มเราก็โดนหลบเสียเหมือนกัน แต่มันจะมีอีกกรณีหนึ่งคือแบบ คุณต้องวัดอะเจอสไปบีใช่ไหม คุณก็ต้องตัดสไปด้วยนะตัดให้ตันอะไรเงี้ย เล่นสไปพีทมาแบบมีบันโล่มีบันฮิวเงี้ยเป็นเขาก็จะเล่นเป็นสไปเชน ฮิวเชนโล่เราอาจจะแพ้ได้เหมือนกันเพราะของเขาแน่นเพราะฉะนั้นถ้าเจอสไปพีทวิธีเคาน์เตอร์ก็คือ เน้นหยิบตัดคีนะครับถึงเราจะเจอแบบ war time เนี้ย เราไปหยิบตัดคีก่อนไม่งั้นเราจะแพ้ด้วย แล้วก็เน้นเป็นแบบเมจิคิให้ตันนะแล้วก็เล่นคู่กับ Vanguard นะ บิว ATK ให้ แน่นๆเข้าไว้ ถามว่าสไปพิทคือตัวไหนผมจะให้ดูนะสไปพิทคือ ไอ ผมล็อกเลยตัวนี้เป็นทำแปลกๆสไปพิทคือตัวนี้นะสไปพิทนะผม chain เป็น chain ที่ตึงที่สุดในเกมนี้นะ ผมไม่นับไปเคโทนะไม่รู้ว่าผมเล่นถ้า chain ผม เล่นสไปพิทเก่งกว่าผมล็อกไปแล้วเคโท โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ